ค่ะ ก็มีพี่ FC ขอมาเนาะว่าอยากฟังเพลงจินตหราสักหนึ่งผลงานเพลง ถ้าเสียงแหบก็ขออภัยด้วยจ้ะ ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด ว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่ โกหกใจตน โอ้ ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น ជុំកាមែអបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាដែរចាឃើញគ្នាទៀតហើយនៅនឹងនាងមួយพาเซ่บមកเด้อจ้าเมนี่เนาะบันเมนูចងាចងាញ់មកฝากแม่เอาបងប្អូនទៀតហើយเนาะបុកល្ហុងเด้อจ้า นี่ ดักนมรวยนะดักเส้นนมรวยนะอันนี้กับปลาหมึกเด้อ ค่ะก็ทักทายมาเป็นภาษาเขมรเนาะวันนี้ก็ตำซั่วนะคะใส่หมึกกรอบด้วยจ้ะ ใส่เม็ดกระถินเนาะแล้วก็ใส่ หน่อไม้ แซ่บๆเผ็ดๆคือเก่าค่ะพี่น้องนี่ ชะอมนะคะกระสังผักบุ้งอู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะนี่ หมักแข้งบ่ มะเขือพวง บวบงูจ้ะ วันนี้ก็เหมยอาจจะเสียงแหบๆนิดนึงนะคะทุกคน <laughs> มาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง แหบมาหลายวันแล้วค่ะ โอ้ เผ็ดแซ่บคือเก่าจ้ะ มีลม ลมแรงแต่เช้าเนาะ นี่ค่ะ เส้นขนมจีนเส้นขนมจีนแบบแห้งเด้อ เหนียวนุ่ม มักแห้ง ผักกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย เคยกินบ่ ผักกระสังนะคะ ที่สมัยเด็กน้อยอ่ะ ที่สมัยเด็กน้อย <laughs> คุณครูก็จะชอบพาเก็บผักพืชชนิดนี้นะคะ เอามาทดลองทางวิทยาศาสตร์เนาะ ทดลองการลำเลียงของระบบท่อทางเดินอาหาร ใส่ในน้ำแดงนะคะ แล้วมันก็จะแทรกซึมเข้ามาที่ลำต้นเนี่ย น้ำแดงก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ขึ้นสู่ใบเนาะ สนุกค่ะ สมัยนั้น ชอบวิทยาศาสตร์ ชอบแบบการทดลองเนาะ ตื่นตาตื่นใจ แซ่บ กรุบๆเลยค่ะพี่น้อง กรอบ กรอบแฮง มะระ ตำแบบบักอย่างหลายเลยค่ะพี่น้อง หลายแฮง วันนี้ไม่มีทิชชู่อีกแล้วค่ะพี่น้อง ตามมีตามเกิดนะ ดึง ดึง มีประโยชน์ด้วยจ้ะ ทางบ้านเอิ้นว่าผักอีหยังเนาะ แล้วก็ส่วนมากเขาจะเอาไปทำอะไรกินเนาะ บ้านหนูนี่คือกินสดทานกับน้ำพริก แล้วก็ผัดน้ำมันหอย แซ่บ ไปลองทำดูด้วยจ้ะ กรอบ รสชาติเผ็ดปลายลิ้นนิดเดียวค่ะ ไม่ได้เผ็ดมาก หอม หอมเย็นๆ มันเป็นผักอยู่ในตระกูลพริกไทยเนาะ พืชล้มลุก มันชอบขึ้นตามที่ชื้นๆนะคะ ส่วนต้นไม้ที่บ้านนี่คือแบบขึ้นแบบเยอะเลยอะ มีประโยชน์ด้วยจ้ะ เป็นผักที่มีวิตามินซี แคลเซียมเนาะ เบต้าแคโรทีนด้วยจ้ะ ต้านอนุมูลอิสระ บำรุงสายตาเฮาเนาะ กินหลายๆ โลด ไม่มีทิชชู่ด้วยจ้ะ ลืมมาลงมาแล้ว แซ่บแฮง ผักหลายแฮง จุกหมู หอม เมื่อวานเหมยกินกับน้ำพริกด้วยจ้ะ แซ่บ เอา เส้น คือกิ่งเนาะ แซ่บนำกันเลยพี่น้อง ส้มตำเผ็ดแห้ง เผ็ดสุดยอดค่ะพี่น้อง เบิ่งนะ ใหญ่ๆเลยค่ะ เส้นหน่อไม้สด มีในตู้เย็นพอดีเนาะ ยอดงามๆเลยค่ะ แซ่บ กินกับส้มตำก็แซ่บเด้อ กรอบ ชะอม ยอดงามๆเลยค่ะพี่น้อง จังซี่เลยเนาะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะ โอ้ย ชะอม ยอดชะอมแบบ งามๆเลยค่ะพี่น้อง เบิ่ง เผ็ดแซ่บ เผ็ดแต่สู้ค่ะพี่น้อง แซ่บ แมงวันก็หลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอตัวไปกินต่อหลังคลิปก่อนเด้อจ้ะ คลิปมันจะยาวเนาะ 10 กว่านาทีแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เหมยลี่ด้วยนะคะ